หืม อะ โอ้ ยูแชอุน ฮะ ผมมี เรื่องที่จะ หัวหน้าทีม อยาก ครับ จะบอก โอ้ เอ๊ะ หืม แค่คนตายกลับมาก็น่าตกใจแล้ว นี่ยังล้มลงต่อหน้าแล้วกลายร่างเป็นงูอีก บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วจริงๆ นี่เรา พาตัวอะไรกลับมาบ้านเนี่ย